สวัสดีครับพบกับช่องเหมียวครับ
ครับ
วันนี้เหมียวจะมาทำอะไรนะ
เทียนดูดน้ำ
เทียนดูดน้ำครับ
เทียนมันจะดูดน้ำเข้าไปในแก้วนะ อ่ะ เทน้ำอัญชันสีบลูลงไป เทไปหมดเลยครับ
จะเป็นสีอะไรอ่ะ
แล้วแม่ก็จะจุดเทียนนะครับ ไม่จับเทียนนะครับ มันจะร้อนนะครับ อ่ะ เอาแก้วเข้าไปครอบเทียนไว้เลยครับ
ดับไหม ดับไหม ดับไหม
ไฟจะดับไหมครับ
ไม่ดับ
รอดูนะ รอดู ดับยัง
ยัง
ดูสิ น้ำมันขึ้นเข้ามาในแก้วเลย ดูสิ ดูสิ
ดับแล้ว
โอ้ สกิน้ำหายเกือบเกลี้ยงเลยในจานน่ะ เข้ามาในแก้วเลย